สวัสดีครับท่านที่เกิดราศีมีน ลัคนามีน หรือเดือนมีนาคมนะครับ เรามาดูคำพยากรณ์ ครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย วันนี้มาในสไตล์ของพ่อมดน้อยนะครับ <coughs> ผ้าสโลงนี้ก็ได้ เรียกว่าญาติธรรมท่านหนึ่งบอกว่าพระสงฆ์อินโดค่ะ พระสงฆ์อินโด หัวเป็นพม่านะครับ ผ้าขาวม้าไทยพม่าแล้วก็นี่ก็มาบอกมาจากอินเดียอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอนะครับ มาดูกันว่าครึ่งเดือนหลังนี้ สิบหก มีนาคมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้ ชาวราศีมีน ลัคนามีน หรือเกิดเดือนเมษหรือเกิดเดือนมีนาคม ครึ่งเดือนหลังทิศทางดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไร อธิษฐานจากไพ่พยากรณ์นะครับ อธิษฐานจากไพ่พยากรณ์เก้าใบนี้นะครับ เหตุการณ์อะไรต่างๆจะเกิดขึ้นบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแล้วนะครับ เจ็ด แปด ใบที่เก้านะครับ ครบเก้าใบแล้ว ท่านที่เกิดเดือนมีนาคม ลัคนามีน หรือราศีมีน ก็สามารถรับชมรับฟังคำพยากรณ์นี้ได้นะครับ เป็นการอธิษฐานจากไพ่พยากรณ์ไพ่เสียงทายนะว่า ดวงชะตาครึ่งเดือนหลังนี้ สิบหก มีนาคมจนถึง สามสิบ มีนาคมจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในดวงชะตาของท่านนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อยตัวโตนะครับ เรามาพบกันอีกแล้ว นี่คือคลิปพยากรณ์ครึ่งเดือนหลัง จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในดวงชะตาของท่าน เจ็ดเหรียญนะครับ การเงินธุรกิจต่างๆที่ทำไว้การเงินครึ่งเดือนหลัง ของท่านที่เกิดราศีมีนลัคนามีนหรือท่านที่เกิดเดือนมีนาคมค่อนข้างที่จะดีนะครับ เจ็ดเหรียญมีเงินเก็บมีเงินก้อนเข้ามา หรือถ้าเป็นตัวเลขนำโชคก็คือโชคลาภจากตัวตนของท่านเองนะครับ เจ็ดเหรียญนะ การเงินใบแรกขึ้นมาเจ็ดเหรียญค่อนข้างดีเลยนะครับ The Magician ท่านจะได้เงินแบบปาฏิหาริย์ได้เงินฟุกๆ มีเงินก้อนเข้ามา มีนาคมนี้ครึ่งเดือนหลังได้ดีแน่นอน ได้โชคอาจจะได้โชคจากตัวตนของท่านเองก็ได้นะครับ The Magician เด่นเรื่องเงินเงินทองทอง มีนา มีเงินมีทองแล้วนะ ครึ่งเดือนหลังนี้นะครับ ราชาถือถ้วยนะครับ King of Cup โดยรวมสิ่งต่างๆ ค่อนข้างที่จะอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างนิ่งทรงตัว บางท่านอาจจะมีเงินก้อนเข้ามา มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมาในดวงชะตานะครับ เก้าถ้วยเกือบเต็มสิบ ราชินีดาบ ห้าเหรียญ เก้าไม้เท้า ขึ้นแต่เลขเก้าจังเลยจะมาเก้าเก้าเก้าแปดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เก้าถ้วย เก้าถ้วยแล้วก็เก้าไม้เท้านะครับ ในตำแหน่งนี้โดยรวมในครึ่งเดือนหลังนี้ผมจะพยากรณ์ว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนี้การเงินของท่านค่อนข้างที่จะดียอดเยี่ยมอยู่นะครับ มีเกณฑ์การเงินเข้ามานะ บางท่านอาจจะมีโชคลาภฟุกๆนะครับ ได้เงินมานะครับ บางท่านมีตัวเลขนำโชคแล้วนะ มีตัวเลขนำโชคจากตัวตนท่านดวงค่อนข้างแข็งแรงนะครับ การเงินค่อนข้างนิ่งและมั่นคงนะครับ เป็นของขวัญจากดวงชะตาของเจ้าของเดือนมีนาคมนี้นะครับ การเงินหายห่วงแน่นอน มีการเงินเข้ามา มีตัวเลขเข้ามาค่อนข้างดีราบรื่นนะครับ บางท่านอาจจะมีโครงการที่แอบคิดในใจ อาจจะมีเกณฑ์การซื้อของบางสิ่งบางอย่างก็ได้ เพราะว่าตำแหน่งดวงชะตาสิ่งที่อยากได้มานาน ท่านมีเกณฑ์จะเสียเงินนะห้าเหรียญ หรือมีเกณฑ์เอาเงินที่เก็บไว้ไปลงทุนทำบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ขอให้ทำในในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับ เกิดประโยชน์เราเรามองเห็นประโยชน์ ในสิ่งที่เราจะทำเราก็ต้องมองเห็นโทษด้วยนะครับ โทษของสิ่งสิ่งนั้น แม้กระทั่งการลงทุนอะไรต่างๆ อย่ามองเห็นแต่ประโยชน์อย่างเดียว เราต้องมองให้เห็นโทษของสิ่งสิ่งนั้นด้วยว่า ถ้าเผื่อในกรณีมุมกลับล่ะ มันจะได้ไหม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงเทศสอนพระอานนท์บอกว่า การชี้ให้เห็นโทษของสิ่งสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์กว่าการชี้ให้เห็นคุณ เช่นการชี้ให้เห็นโทษของการทำผิดทำบาปต่างๆ แล้วเราจะได้รับสิ่งสิ่งนั้นเกิดขึ้นมา มันน่ามันเป็นทุกขเวทนามากมาย แต่ถ้าชี้ให้เห็นแต่คุณประโยชน์ก็อาจจะไม่น่ากลัว เหมือนเราชี้ให้เห็นโทษของยาเสพติดอะไรต่างๆนะครับ นี่คืออาจจะมีเกณฑ์การใช้เงินเก็บ หรือได้ซื้อของบางสิ่งบางอย่าง ธรรมดาแล้วนะครับ การเงินมาเต็มเลยนะ การเงินมีอยู่แล้วนะครับ นี่เจ็ดเหรียญนะ ค่อนข้างดีมากมายนะครับ อย่ากังวลหรือสิ่งต่างๆ บางท่านมีความกังวลสูงว่าจะทำอะไรบ้าง จะเอาเงินไปจัดสรรอะไรต่างๆ และแม้กระทั่งบางท่านนะ ใบนี้กังวลว่าเพื่อนมิตรที่ยืมเงินไปจะเอามาคืนหรือเปล่าราศีมีนนะ ท่านมีเกณฑ์ได้เงินคืน บางท่านมีความกังวลว่าติดต่อเรื่องนั้นไปติดต่อคู่รักบุคคลคนนี้ไปจะเป็นอย่างไร จะได้รับผลตอบรับดีไหม โดยรวมค่อนข้างดีมากๆนะครับของของชาวราศีมีนนะ ผมดูว่าครึ่งเดือนหลังนี้สรุปคร่าวๆก็คือ เงินการเงินค่อนข้างดี โชคลาภอยู่ที่ตัวตนท่าน สถานการณ์การเงินค่อนข้างดีมั่นคง อาจจะมีเกณฑ์การจ่ายเงินในสิ่งของที่อยากได้ บางสิ่งบางอย่างที่อยากได้มานานแล้ว หรือคิดว่าอยากจะให้เป็นของขวัญตัวเองก็ได้นะครับ บางท่านอยากจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ก็ได้สมมุตินะ ให้กำลังใจตัวเองก่อนนะครับกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะ การให้กำลังใจตัวเองนอกจากการให้วัตถุสิ่งของ ก็คือให้กำลังใจตัวเองเมื่อเราทำความดี เราไม่ทำความชั่ว เราไม่ทำความผิดบาป เราก็ยกย่องตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองว่าอย่างน้อยเราก็เราก็เป็นคนดีที่เราก็สะสมบุญไว้ในภพนี้และภพหน้า บางท่านอาจจะมีความกังวลกลัวหลายสิ่งหลายอย่างว่าสิ่งที่ตกลงรอคอยในครึ่งเดือนหลังนี้จะมีความสำเร็จไหม ผมพยากรณ์ได้เลยนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะ ผมพยากรณ์ได้เลยนะครับว่าสิ่งที่รอคอยว่าเพื่อนที่ยืมเงินไป คนที่ติดต่อไว้จะมาไหม คนรักจะให้ของขวัญวันเกิดอะไรไหมต่างๆ ผมดูว่าทิศทางแนวโน้ม เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างดีมากมาย สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้โดยรวมนะครับ เรียกว่าบุญกุศลของแต่ละท่านก็จะส่งให้พลังงานสิ่งที่ได้ต่างๆ ก็ค่อนข้างแตกต่างกัน ถ้าความโชคดีเปรียบเหมือนทองคำนะครับ ทุกท่านนะ ทุกคนมีทองคำในตัวตนอยู่แล้ว แต่ว่าพลังงานบุญกุศลหรือบุญกุศลที่ที่สะสมมาปริมาณทองคำก็อาจจะแตกต่างกันนะ บางท่านว่าสิบแดงสิบแดงได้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  แต่บางคนได้หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น ก็ย่อมแตกต่างกัน เรามาดูกันนะครับว่าอย่างน้อยท่านก็อาจจะได้แบบปาฏิหาริย์นะ ใบนี้ชอบใจจังเลยไพ่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ The Magician ได้แบบปาฏิหาริย์ การไม่คาดหวังนั่นนั่นคือได้มาแบบปาฏิหาริย์ และวันเกิดนี้นะครับ ราศีมีน ลัคนามีน หรือท่านที่เกิดเดือนมีนาคม สี่วันเกิดนี้ วันเกิดไหนจะมีความเฮงเป็นที่สุด วันอื่นๆ จันทร์ อังคาร พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ราหูคือเลขแปด ก็มีความเฮงอยู่แล้ว แต่อธิษฐานจากไพ่พยากรณ์ของโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ สี่วันเกิดนี้จะมีความเฮงเป็นพิเศษได้แก่ แฮนแฮนแฮน เลขหนึ่งตัว เอ นะครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ราศีมีนวันอาทิตย์ ลัคนามีน เดือนมีนาคมวันอาทิตย์ จะมีความเฮงเป็นพิเศษ ท่านที่เกิดวันจันทร์คือเลขสองนะครับ ก็จะมีความเฮงมากมายขึ้นมาอีกนะครับ และท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ราศีมีนพุธกลางวันแทนด้วยเลขสี่นะครับ อ้าว พุธกลางคืนเลขแปดนะครับ สรุปว่าในตำแหน่งของไพ่พยากรณ์ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันพุธกลางวัน แล้วก็พุธกลางคืน ครึ่งเดือนหลังนี้ความเฮงของท่านจะมีมากกว่าท่านที่เกิดวันอื่นๆนะครับ แล้วมาดูสีใบนี้ก็มีวันเสาร์นะครับ วันพฤหัสบดี วันอังคาร และวันศุกร์ก็มีความเฮงเต็มร้อย แต่สีวันเกิดข้างล่างที่เลือกมาก็คือมีความเฮงเกินร้อยยี่สิบนะครับ วัดความเฮงในรอบสุดท้าย สามใบนี้มีไพ่สิบดำหนึ่งใบนะครับ ผมก็ไม่รู้นะว่าไพ่สิบดำอยู่ตรงไหน ถ้าหนึ่งในสามนี้ท่านเลือกได้สิบดำ ท่านก็ควรที่จะ พิจารณาให้มากในการลงทุนในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้นะครับ แต่ถ้าเลือกได้สิบแดงก็ยอดเยี่ยมไปเลย ติดติดโกโก้หนึ่ง โกโก้สอง โกโก้สาม เลือก ผมขอเลือกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพึ่งได้นะครับ เลือกขอเป็นที่หนึ่งผมเลือกเบอร์หนึ่งโกโก้หนึ่งนะครับ หนึ่งในสามท่านเลือกได้สิบดำและตัวเลขเลขท้ายสองตัวนะครับหนึ่งในร้อยนะศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าหนึ่งในร้อย พิจารณาดูให้ดีนะครับ ติดๆหมดเวลาท่านที่เลือกโกโก้หนึ่งเหมือนผม สิบดำไม่เป็นไรโกโก้พ่อมดน้อยเอาสิบดำเอาเคราะห์ออกไปแล้วนะครับก็แสดงความยินดีกับท่านที่เลือกโกโก้สองและโกโก้สามสิบแดงนะครับอย่าเลือกตามผมนะ เลือกตามผมแล้วก็ได้สิบดำไม่เป็นไรผมก็ถือว่าผมเอาเคราะห์สิ่งไม่ดีออกไปและสิ่งหนึ่งที่ท่านสามารถทำได้ท่านเลือกทำได้เลยคือเลือกที่จะไม่ทำชั่วทำบาป การไม่ทำชั่วไม่ทำบาปท่านก็เป็นคนดีทันที บุญทานคนดีก็ทำบุญทำทานได้ โจรไปปล้นเขามาเบียดเบียนเขามาหลอกลวงเขามาก็เอามาทำบุญทำทานได้แต่สิ่งเดียวที่โจรหรือคนชั่วทำไม่ได้นั่นนั่นคือการละบาปเราละบาปเราก็จะกลายเป็นคนดีทันทีแล้วเราละบาปด้วยเราสร้างบารมีบุญต่อไปมันก็ยิ่งจะเป็น สิ่งที่เป็นบารมีให้มากๆยิ่งขึ้นไปสำหรับคลิปนี้กับผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับขอบคุณมากมายทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์เป็นพลังงานใจที่ยอดเยี่ยมขอบคุณมากมายแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ